ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในภา,ารกิจหน้าที่การงานก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้โดยง่ายขอให้คิดสิ่งใดที่เป็นกุศลขอให้สมหวังสมปรารถนายอย่างง่ายได้เป็นอัศจรรย์อย่าได้ทำบาปอกุศลทั้งปวงขอให้ได้ทรัพย์มาอย่างง่ายๆไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยรวยสมใจนะึะมีโชคมีลาบเกิดขึ้นเป็นอัศจรรย์ทันใจเป็นเจ้านายแห่งทรัพย์ ใช้ทรัพย์เพื่อสร้างบุญบารมีและกำจัดความตระหนีในใจขอให้ได้บังเกิดในตระบูลสัมมาทิฏฐิมีศรัทธาในพระพุทธศาสนาครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขขอให้เดินทางไปแห่งผลตำบลใดมีบุญคุ้มครองปกป้องดูแลรักษาให้รอดปลอดภัยจากอุบัติเหตุเพศภัยทั้งปวงขอให้เป็นผู้มีวิน,นัยเคารพอดทน แก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองได้อย่างง่ายๆรู้จักปล่อยวางและมีความพอดีในการดำเนินชีวิตขอให้ไม่ประมาทในชีวิตยิดสอนตัวเองได้เตือนตัวเองได้มีดวงปัญญาสว่างไสวแห่งตลอดทั้งทางโลกและทางธรรมบรรลุธรรมได้ไวเข้าถึงพระรัตนตรัยได้โดยง่ายโดยเร็วปันกราบวันเข้าสู่พระนิพพานเทิด